ฮัลโหลสวัสดีครับพบกับผมครับ เอส ครับ เอ ซี อี ที่มันชื่อเขียนไว้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ zejx มันจัดขึ้นมาเพื่อ มันยิงคนนั่นแหละครับ แต่ว่ามันโดนฆ่าบ้างประมาณนี้ มันเป็นที่หนึ่งของเซิร์ฟแล้วก็เป็นไอดอลผมด้วยนะครับ ผมชอบมากไอ้นี่ แล้วก็ดางโกต้านะครับ พอคลิปนี้ผมถ่ายย้อนหลังโดนแล้วครับหนึ่งตัว
A Bison, really?
ถ่ายถ่ายย้อนหลังครับพอผมฆ่ามัน ได้ผมโคตรสะใจครับคลิปนี้
What are we gonna do with the Bison?
คือสเต็ปหมอบครับตอนนี้ แต่ เอ ซี เข้ามาครับ เอ ซี เข้ามาแล้ว เอ ซี หมอบครับยิงมืดครับ เอ ซี ฆ่าได้แล้วครับ
Wow.
เอ ซี ก็เข้าไปตายครับโดนลุมสี่ตัวครับ
<laughs> I can't believe it just got me.
อันนี้ผมแม่งโคตรชอบมันแม่งดูหน้าตา ครับเหมือนตัวละครตัวแรกอะ
He double proned. He actually triple proned.
ว่าไปนั่นครับ
That was pretty good.
ดู assassin นะครับฆ่าเป็นพันครับอะไรประมาณนี้มันเกิดเข้ามาใหม่ ผมก็ รอฆ่ามันใหม่
I should have just aimed at the ground and shot.
อะไรประมาณนี้
I played it bad.
ผมโดนมันฆ่าประมาณ สามสี่ ตัว ผมเพิ่ง ฆ่ามันได้ตัวหนึ่งประมาณนี้ครับ
I'm coming back in. Hold it down.